โดนแล้ว โอ้ตัวไซส์ใหญ่เว้ย ใช่ใช่ใช่ไม่รู้นะไม่เห็น โอ้
ปล่อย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 เชฟ ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่โอ้ โดนแล้ว ของขึ้นมาเหรอ ปลาอะไรไม่รู้เนอะโอ
โอ้ใหญ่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 
้ โอ้
ปลานิลไหม
ปลานิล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 
เออปลานิลปลานิลปลานิล
นี่นะครับปลานวลจันทร์นะครับ
ห้าโลกว่า
ปลานี้นะปลานิลไซส์น่าจะน่าจะโลหนึ่งได้นะครับ
มาห้าโลกว่า
โดนแล้ว
โอ้ไปใหญ่เพื่อนไปเลย
ไซส์แค่นี้ไม่จำเป็นต้องเออปลาตะเพียนแล้ว
เพื่อนมาเร็ว
โอ้ไซส์แค่นี้
มาเพื่อนเร็วเร็ว ไปมาเพื่อน
นั่นแหละปล่อยอยู่นั่นแหละ เนี่ยคำมันอ่อนเกินอ่ะเนี่ย ขนาดทำใสแบบว่า
เขาจานหมด
ไม่ ไม่เท่ากับไปเบไปเบมันนั่นนะ
โอ้นี่ปลาตัวใหญ่แล้ว
ยิ่งถ้าได้ปลาไซส์ใหญ่นี่จะขนาดไหนเนี่ย
โอ้ จอโซ จานไหม
ไม่ต้องจับจับไม่ได้ลูก
ทำ ทำไม
เอากลับไปบ้านให้จับ เดี๋ยวมันดิ้นหลุด
โอ้ แต่มันดิ้นหลุดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็มันดิ้นตกใส่หน้าอีกใช่ไหม
อืม แล้วก็ตกใส่หน้า
เดี๋ยวก็มันดิ้นใส่หน้า
นี่นะครับ ตะเพียนไซส์สวยนะครับได้มาแล้วนะครับ โดนแล้วครับ <laughs> เอาจับเอา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
เนี่ยจับ
อืม
เอาไปใส่ที่กระชังพ่อนะ ใส่นู่นนะแล้วเดี๋ยวกันสิเดี๋ยวกันสิเอามันนี่ก่อน นี่นะครับตัวนี้เป็นตะเพียนไซส์เล็กนะครับ เดี๋ยวไปใส่กระชังก่อนนะครับ เพื่อได้ปลาตะเพียนไซส์สองเลยนี่ปลา ตัวเล็กเยอะมากนะปลา โดนละ
โดนละ
ว่าละว่าละ เนี่ย
นี่ปลา
ตะเพียนแล้วครับได้ตัวละ มีอยู่คันเดียว โอ้ โดนละ ของขึ้นมาเหรอ ปลาอะไรไม่รู้เนอะโอ
โอ้ใหญ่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 
้ โอ้
ปลานิลไหม
ปลานิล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 
เออปลานิลปลานิลปลานิล
ปลานิล
ปลานิลไซส์แค่นี้สู้อยู่แล้ว
โอ้ใหญ่มาก
ว่าแล้วว่าแล้ว
ใหญ่มากเลยพ่อ
วันนี้เจอ โอ้ย
โอ้
โอ้โหวันนี้
ปลาใหญ่มากโอ้โห
ไปโลเลย
ปลานิล
บอกแล้ววันนี้มาเพื่อมาเอาปลาใหญ่
โอ้ปลานิล พ่อ
นะ
อันนี้เขาเรียกว่าปลา
เดี๋ยว
อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลานิลลูกปลานิล
อ๋อปลานิล
อ่า คิปเปอร์พ่อไปไหนวะ นี่นี่นี่มันต้องถ่ายถ่ายรูปหน่อย
พ่อ โอ้โอ้โอ้ โอ้
ไปโล
อ่า
โอ้โหโลกว่านั่นแหละ
นี่นะครับ
ห้าโลกว่า
ปลานิลนะปลานิลไซส์น่าจะน่าจะโลหนึ่งได้นะครับ
มาห้าโลกว่า
นี่นะครับเล่นหลิวนะครับ เดี๋ยวกระดูกต้นกล้าหาหมดนะต้นกล้าตัวผอมอยู่ด้วยนั่นน่ะ โดนแล้ว โอ้โหไซส์ใหญ่เว้ย
นินนินนิน
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้นะไม่เห็น โอ้
ปล่อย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 เซฟ ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ปล่อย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  สู้มันนะ สู้มันนะ ว่าละว่าละ
ช่วยตัวช่วย
สู้มันนะสู้มันนะ
ถ่ายคลิปยัง
ไทยอยู่ไทยอยู่ มันมันไม่เห็นขับเบ็ดมันงอมันต้องตั้งขึ้นหน่อย อืมเข้ามาหน่อย
มาเลยวะก็ดูหน้าเลยเมื่อวานเมื่อวานขาดอ่ะ
ไม่รู้มองมองไม่เห็นเลย
ถ้าไม่ไหวจริงปล่อยเลยนะเซฟอ่ะ
เออ ไหลอยู่
ปานในหรือเปล่าวะ
เดี๋ยว เล่นให้มันเหนื่อยก่อน ไม่งั้นไม่ได้ปลาพวกนี้
ว่าผมโดนเงี้ยขาดเลยอ่ะสะบัดตัวขาดเลย
เราใช้สายเล็กอ่ะ
ไม่สายหน้าผมเป็นหกปอนด์เมื่อวาน มีตัวนะสายหน้านี่ผมดูหน้ายังยังยัง
จะลอยหรือยังจะลอยหรือยังโอ้โห ว่าแล้ววันนี้เจอตัวใหญ่แน่ มาเพื่อมาเอาปลาใหญ่ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
สายหน้าเป็นสายอะไร
พี
เออไม่ต้องกลัวหรอกงั้นนะ
มันจะเข้ายาก
ไม่เข้าไม่เข้า
ออกไปละ ไอ้
ดูหน้าอย่างนี้ปลาเลยวะ ไม่ยอมขึ้นเลย
ไม่รู้ไปนะครับไม่ยอมขึ้นเลยนะครับ โอ้โห คันกงเลยนะโอ้คันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะเนาะ
โอ้โอเคของที่ดีตอนนี้
มันไม่ยอมเหนื่อยหรอวะเนี่ย
ปล่อยมันก่อนเย็นเย็นเดี๋ยวก็เหนื่อย
โอ้ไปแล้วก็
ถ้าเป็นผมจะขาดแล้วเนี่ย
มันถึงพี่เขาแค่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้มันออกมา
ถ้าปลาในถ้าไม่มันปลาในก็ปลาบ้าอ่ะ ไม่ปลาบ้าก็ยี่สกคนจันเนี่ยสามอย่างกับสองอย่างสามอย่างอ่ะ
ปันในครับผมว่านี่
โอ้ไม่ใช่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 
ปลาบ้าเหรอ
ใช่เป็นยี่สก เห็นแวบๆ ยี่สก
ไม่ยอมอะไม่ยอมมันไม่ยอมมันง่ายวะ ทำไมอะไรมันเยอะขนาดวะ
ยี่สกเห็นตัวละเออเออปลาในบอกว่า เหมือนปลาในเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ ไม่ยอมขึ้นเลยนะครับ โอ้ยโอ้ ทำไมอะไรมาเยอะจังเลยวะเนี่ย โอ้ยไม่เบื่อ <laughs> เนี่ยแหละเลี้ยวอ่ะ โอ้ โอ้มันก็ไม่ยอมแพ้เว้ย
เพราะว่ามันกระโดดพุทธแต่ว่าสองตัวกันว่า ครับหนังไรอันนะ
เอ๊ะ
ปลาใน
กะ น่า
ในบอกว่า
น่าจะไซส์โลกว่าเลยมั้ง
ไม่ใช่แล้วนวลจันทร์
โอ้ยปลานวลจันทร์นี่หว่า
เออ
เอาอัดขึ้นไม้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งปล่อยให้มันอ่อนก่อน ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเล่นหลิวถ้า ไซส์ไม่แข็งนี่ขาหมดอะโอ้ อย่าสิ กลับมากลับมากลับมา
ใหญ่อยู่นะตัวเนี้ย
ไป ไปไหน อ่อนหรือยังเหนื่อยหรือยัง
เมื่อวานก็น่าจะโดนนวลจันทร์หน่อยวานนะ มาไซส์สองมั้ง
ไปดูไม่ใช่กันไปโยกไปเพื่อไปช่วย เออ อ๋อ
พอแล้วมั้ง
ยัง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 ไม่ยอม
ตุ๊กตาเนี่ย มันหนักอะมันใหญ่มาก
โอ้มัน เดี๋ยวนี้เล่นยากขนาดเนาะ
เย็นใจเย็น
มันมันไม่เหมือนไอ้พวกสปิวอะ
ใจเย็น
อ่อนเลย
ป้า
สปิวเนี่ยเอาขึ้นได้ง่ายนะ
นี่ครับ ตุ๊บ ติ๊กตุ๊บ อย่าไปพิงกันเลย
วางลงกันเนี่ย
ฉันยกน้ำหนักจะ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 
ผมก็ได้
ลงใส่ก็มาเลยนะ
ถ้าเต็มปาก
ดูมาเลยครับ ดูมาเลย
เดียวกับที่ผมได้ที่ท่าทราย
เลยครับ
เออ
ผมว่า
ทำไมมันแรงจังเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ ปลาบอกนี่ทำไมมันแรงจังเลยเนี่ย
เออถ้าทราย ผมขึ้นแป๊บเดียวนะ
ไปใหญ่มากเลยอ่ะ
ต้นนานนะ จะไม่ขึ้นอ่ะ
แม่เขาได้ปลา
ผู้ใหญ่กว่า
ใหญ่มาก โอ้วันนี้ได้กินปลาตัวใหญ่แน่นอน วันนี้ได้กินปลาตัวใหญ่แน่นอน
ไซส์เดียวกัน
สุดยอดสุดยอด
ไซส์เดียวกันกับที่เราได้มาที่
อันนี้มันหนักเกินนะ มันหนักเกิน
ไม่โดนปากโดนใต้คาง
นี่นะครับปลานวลจันทร์นะครับโอ้โห น่าจะไซส์สองโลได้นะครับตัวนี้นะครับ กินหลิวนะครับ สุดยอดมากครับ